ทูลกระหม่อมแก้ว จากไปแล้วสู่สวรรคาลัย น้ำตาหลังใจพัง สลายแผ่นดินร้อง
หลังจากแบกความกังวลมาด้วยกันนะคะวันนี้บูมชยาภาลูกสาวชูศรีเชิญยิ้มค่ะก็ร้องเพลงนี้เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ได้แล้วตามที่ศาลมีคำสั่งยกฟ้องนะคะกรณีเพลงทูลกระหม่อมแก้วค่ะที่สร้างสรรค์ออกมาเป็นเพลงถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่คราวสวรรคตนะคะซึ่งเรื่องนี้ค่ะถอยหลังไปไกลเลยเพราะว่ามีการบันทึกเสียงแล้วก็ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตั้งแต่ปี 2559 ผู้เข้าชมเกือบ 4 ล้านครั้งค่ะในภาพนะคะจะเห็นการรวมใจของสมาชิกสมาคมมาเล่นดนตรีไทยร่วมกันด้วยแต่เรื่องมาเกิดหลังจากเผยแพร่มาแล้ว 3-4 ปีค่ะเพราะถูกยื่นฟ้องจากบุคคลหนึ่งอ้างว่าเป็นเจ้าของเพลงนะคะกล่าวหาว่าทางสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยละเมิดลิขสิทธิ์ทำให้มีจำเลย 7 คนในคดีค่ะเป็นคนของสมาคม 5 คนในนั้นก็มีบูมชยาภาในฐานะนักร้องนะคะมีนักแต่งเพลงคือทองเปียซุปเปอร์โจ๊กมีผู้เรียบเรียงคือสมชายเทียนชัยและหยองลูกหยีซึ่งก็อยู่ในฐานะนายกสมาคมในสมัยนั้นด้วยหลักฐานที่ทางสมาคมใช้ยืนยันความบริสุทธิ์ก็คือวันเวลาที่เป็นข้อมูลจากห้องบันทึกเสียงนะคะสมุดที่ใช้ในการแต่งเพลงและกระบวนการทำงานนี่เป็นข้อมูลสำคัญที่ศาลนำไปพิจารณาค่ะขณะที่ฝ่ายโจทก์เองนะคะไม่สามารถนำหลักฐานตามที่กล่าวว่าเป็นผู้แต่งเพลงนี้ด้วยการบันทึกลงในโทรศัพท์มือถือมายืนยันได้ทำให้สมาคมชนะคดีมาในศาลชั้นต้นค่ะ
ก็วันแรกที่หนูไปไกด์เพลงอะที่รู้เนื้อเพลงเลยอะหนูก็ถ่ายรูปอัปเดตลงเฟซบุ๊ก แล้วก็มีการใส่ไกด์เพลงทีนี้ในคอมอะมันก็จะต้องมี Data บอกอยู่แล้วว่าวันที่เท่าไรเวลาเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นหลักฐานที่ศาลก็ฟัง
ใช่ใช่ค่ะ
เราต้องเก็บไปส่งหมดเลยป่ะ
ใช่ค่ะแต่ก็ใช้เวลาหาอยู่นานเหมือนกันนะพี่เพราะว่ามันตั้งแต่ปี59อะแล้วเขามาฟ้องเราปี63ในคำฟ้องอะนะคะเขาเขียนมาประมาณว่า หนูเนี่ยเป็นคนร้องแล้วก็ทำให้เพลงเนี้ยเป็นที่รู้จัก ซึ่งจะหนูเนี่ยเป็นส่งผลกระทบโดยตรงและหนูก็มีรายได้จากการร้องเพลงนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยทุกครั้งที่เวลาเราไปร้องเพลงเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่าสถานที่ไหนก็แล้วแต่ที่จัดงานขึ้นมาหนูไม่เคยได้รับค่าจ้างเลยเราไปด้วยใจ
เราก็ไม่อยากไปฟ้องสื่อไปฟ้องอะไรเพราะว่าเราก็ต้องต่อสู้เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกหน้าไหนใช่ไหม แต่เราก็มั่นใจว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์แน่นอนเพราะว่าเรา ในสมัยที่พี่ถั่วแระทำ พี่เองก็เป็นอุปนายกเป็นรองนายกอยู่ก็จะเห็นการทำ ก็จะเห็นขั้นตอนในการทำของพี่ถั่วแระตลอดเราก็เลยไม่กลัวพอมารับตำแหน่งเป็นนายกต่อจากพี่ถั่วแระ ก็เลยกลายเป็นจำเลยที่หนึ่ง แล้วมันก็งงว่าพี่สู้กับอะไรอ่ะ ผมสู้กับอะไรอยู่อ่ะ แล้วคุณมาจากไหนผมไม่รู้จัก ผมอยู่วงการลูกทุ่งมานานมาก แล้วผมก็อยู่ วงการบันเทิงวงการคาเฟ่เราอยู่มาเกือบจะทุกวงการเราไม่รู้จักคุณน่ะ นักแต่ง50-60 คนในวงการน่ะทั้งลูกกรุงลูกทุ่งอ่ะเรารู้จักหมดแต่ถ้าผมไม่รู้จักคุณน่ะคุณมาฟ้องผมได้ไงอ่ะแล้วสมาคมเราไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรใช่ไหมฮะ แล้วฟ้องเพื่ออะไรอ่ะ500 ล้าน
กรณีลิขสิทธิ์เพลงนะคะไม่ได้เป็นแค่เรื่องของความชอบธรรมจากการสร้างสรรค์ผลงาน แต่ว่าเป็นการปกป้องชื่อเสียงที่สั่งสมมานานของสมาคมค่ะ ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกอยู่ 600 คนนะคะ ซึ่งในเครือข่ายก็ยังรวมคนลูกทุ่งไว้ด้วย ระหว่างฟ้องร้องขึ้นศาลหลายครั้งค่ะ จากทีมทนาย 5 คนนะคะ คาดการว่าอาจจะต้องรับมืออีกรอบในศาลอุทธรณ์ค่ะ ปัจจุบันลิขสิทธิ์เพลงทูลกระหม่อมแก้วเป็นของสมาคม อนุญาตให้นำไปขับร้องได้ที่ไม่ใช่การดัดแปลงหาผลประโยชน์ค่ะ